ด้านของกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะครับซึ่งคาดว่าศาลอุทธรณ์นะครับจะพิจารณากรณีใบเหลืองของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่เกินวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับห่วงเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งครับจะพิจารณาว่าการเชิญผู้สมัครสสและรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมาออกรายการช่อง สิบเอ็ด นั้นมีความผิดหรือไม่ครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยมีเนื้อหาให้จับตาไทม์ไลน์ที่สำคัญหลังวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ หก องค์กรตามรัฐธรรมนูญแถลงท่าทีและข้อเสนอต่อการคลี่คลายสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งและผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าให้ปากคำต่อศาลรัฐธรรมนูญประเด็นการเลือกตั้งที่ยังไม่แล้วเสร็จ โดยมีประเด็นวินิจฉัยคือเลือกตั้ง ยี่สิบแปด เขตเดินหน้าต่ออย่างไร และเลือกตั้งรวมจะเป็นโมฆะหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมอาจมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาหรืออาจตัดสินตั้งแต่บ่ายของวันที่ สิบเก้า มีนาคม ส่วนการเลือกตั้งสวล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมต้องจับตาการขนคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตที่นักการเมืองมีความเชื่อมโยงกับผู้สมัคร โดยผู้ที่พบเห็นการทุจริตควรส่งหลักฐานมาให้กับกกต.ส่วนกรณีคำร้องเกี่ยวกับกรณีใบเหลืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ กกต.จะส่งสำนวนให้ศาลอุทธรณ์กลางโดยเชื่อนะครับว่าไม่เกินวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมน่าจะมีการพิจารณาจากศาลอุทธรณ์กลางว่าจะรับคำร้องกกต.กรณีใบเหลืองของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์หรือไม่ ขณะที่การประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณางบกลางของศูนย์รักษาความสงบและกรณีช่อง สิบเอ็ด เชิญสสและรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยออกรายการทีวีกกต.มีกำหนดจะดำเนินการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศจะดำเนินการวันที่ สามสิบ มีนาคมเลือกตั้งทดแทนการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมและ สอง กุมภาพันธ์เป็นในวันที่ ห้า ใน ห้า จังหวัดคือกรุงเทพมหานครประจวบคีรีขันธ์จังหวัดยะลาปัตตานีและนาราธิวาส นอกจากนี้นายสมชัยยังระบุใน เฟซบุ๊ก ว่าจะเริ่มทำหนังสือเรื่องข้อเสนอของ หก องค์กรอิสระส่งให้กับรัฐบาลและม็อบประชาธิปัตย์ในวันนี้ด้วย